รันตะเร สังวะริตุง วะ พุทเท เพื่อการสำรวมระวังในพระพุทธเจ้าในกาลต่อไป หันทะ มะยัง ธัมมานุสสะตินะยัง กะโรมะเส สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม พระธรรมเป็นสิ่งที่พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสไว้ดีแล้ว สันทิฏฐิโก เป็นสิ่งที่ผู้ศึกษาและปฏิบัติพึงเห็นได้ด้วยตนเอง อกาลิโก เป็นสิ่งที่ปฏิบัติได้และให้ผลได้ไม่จำกัดกาล เอหิปัสสิโก เป็นสิ่งที่ควรกล่าวกับผู้อื่นว่า ท่านจงมาดูเถิด โอปะนะยิโก เป็นสิ่งที่ควรน้อมเข้ามาใส่ตัว ปัจจัตตัง เวทิตัพโพ วิญญูหีติ เป็นสิ่งที่ผู้รู้ก็รู้ได้เฉพาะตน ดังนี้ หมอบลง หน้า 25 กาเยนะ วาจายะ วะ เจตสา วา ด้วยกายก็ดี ด้วยวาจาก็ดี ด้วยใจก็ดี ธัมเม กุกัมมัง ปะกะตัง มะยายัง กรรมหน้าติเตียนอันใดที่ข้าพเจ้ากระทำแล้วในพระธรรม ธัมโม ปะฏิคคัณหาตุ อัจจยันตัง ขอพระธรรมจงงดซึ่งโทษล่วงเกินอันนั้น กาลันตะเร สังวะริตุง วะ ธัมเม เพื่อการสำรวมระวังในพระธรรมในกาลต่อไป หันทะ มะยัง สังฆานุสสะตินะยัง กะโรมะ
เดี๋ยวให้ไปชมเอา กดติดตามให้นำแหน่เด้อ
สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะ สังฆัง สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใด ปฏิบัติดีแล้ว อุชุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใด ปฏิบัติตรงแล้ว ญายะปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใด ปฏิบัติเพื่อรู้ธรรมเป็นเครื่องออกจากทุกข์แล้ว สามีจิปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใด ปฏิบัติสมควรแล้ว ยะทิทัง ได้แก่บุคคลเหล่านี้คือ จัตตาริ ปุริสายุคานิ อัฏฐะ ปุริสะปุคคะลา ผู้แห่งบุรุษ
สี่คู่ นับเปรียบตัวบุรุษได้แปดบุรุษ
เอสะ
ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ
นั่น
แหละสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า อาหุเนยโย เป็นสมควรแก่สักการะที่เขานำมาบูชา
ปา
หุเนยโย
เป็นสม
ควรแก่สักการะที่เขาจัดไว้ต้อนรับ
ทัก
ขิเณยโย เป็นผู้ควรรับทักษิณาทาน
อัญ
ชลีกรณิโย
เป็นผู้ที่บุคคลทั่วไป
ควรทำอัญชลี
อนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสาติเป็นเนื้อนาบุญของโลกไม่มี
นา
บุญอื่นยิ่งกว่า
ดังนี้
หมอบลงเปิดไปหน้า 28 กาย
เยนะวาจายาวาเจตสาวา
ด้วย
กายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดี
สัง
เทกุกัมมังปะกตังมายายัง
กรรมหน้า
ติเตียนอันใดที่ข้าพระเจ้ากระทำ
แล้วใน
พระสงฆ์สังโฆปฏิคันหาตัวจยันตัง
ขอพ
พระสงฆ์จงงดซึ่งโทษร่วงเกินอันนั้น การันตริสังวริตุงวสัง
เขเพื่อ
การสำรวมระวังในพระสงฆ์ในการต่อไป จบนะครับ
เปลี่ยนเป็นหน้า 62คุณโยม 62 หันธรรมยังสารพันเยนะพุทธมังคลาคาทายโยพนามะเส สัพพุทโธ ทิปะทังเส โท เนสิ โนเกวามาชิเม โก ทัญโย บุพพาเกกา อาคาเนเย จากาสะปง สารีปุตโต จะทาคิ เน หาราติเย อุปาริจา ปัจจิเม